สวัสดีทุกคนผมเสี่ยวอบผู้บริหารทีมพัฒนา Civilization Reborn ครับสัปดาห์นี้ผมจะมานำเสนอบันทึกการพัฒนาเกมต่อต่อไปในฐานะบันทึกการพัฒนาเกมฉบับ demo ฉบับแรกผมจะนำเสนอกาแล็กซี่อันเป็นเอกลักษณ์ของ Civilization Reborn การนำทางช้างเผือกทั้งหมดมาไว้ในเกมเป็นความปรารถนาร่วมกันของเหล่าผู้สร้างเกมไซไฟทุกคนแต่แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเราจึงได้ออกแบบแผนที่ที่เหมาะสมสำหรับเกม สี่ เอ็กซ์ ไว้แล้วแผนที่ที่เหมาะสมรวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงขนาดและรูปร่างแผนที่ของ Civilization Reborn ประกอบด้วยดาวฤกษ์หลายสิบดวงซึ่งมักจะ ถ้ามีดาวฤกษ์ดวงเดียวเป็นแกนกลางเป็นแหล่งผลิตสสารและพลังงานให้กับระบบสุริยะทั้งหมดดาวเคราะห์ที่อยู่รอบๆนั้นเป็นรากฐานของอารยธรรมทั้งหมดในขณะเดียวกันในอนาคตอันใกล้นี้เราจะเสริมสร้างระบบนิเวศทางดาราศาสตร์ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นด้วยการทำให้ดาวคู่และเทห์ฟากฟ้าประเภทอื่นๆปรากฏขึ้นในทางช้างเผือกนอกจากดาวเคราะห์แล้วอวกาศสถานีอวกาศและโครงสร้างขนาดใหญ่ในอนาคตก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของอารยธรรมด้วยเช่นกันพื้นที่ที่อยู่อาศัยทั้งหมดจะทำหน้าที่เป็นแกนกลางของสนามดาว โดยควบคุมดูแลการดำเนินงานของอารยธรรมระหว่างดวงดาวทั่วทั้งภูมิภาคแน่นอนว่าการออกแบบแผนที่ยังคงอยู่ระหว่างการปรับปรุงและยังคงมีช่องว่างสำหรับการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสนามดาวและกาแล็กซี่หลายคนอาจเชื่อว่ากาแล็กซี่ในเกมไซไฟควรเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระและเป็นสามมิติแต่เราต้องยอมรับตามตรงว่าเรามีความเข้าใจในเรื่องนี้เราเชื่อว่าความสมดุลระหว่างความ สมจริงและรูปแบบการเล่นควรมุ่งเน้นไปที่รูปแบบการเล่นเกมต้องสนุกก่อนจึงจะได้รับความนิยม ดังนั้นเราจึงใช้กลยุทธ์การร่อนแผนที่โดยใช้ตารางหกเหลี่ยมเพื่อสร้างแผนที่ตารางหกเหลี่ยมกำหนดข้อจำกัดการเคลื่อนที่ของหน่วยต่างๆอยู่ระหว่างเส้นทางระหว่างดวงดาวและการเคลื่อนที่อิสระเมื่อเปรียบเทียบกับเส้นทางแล้วหากไม่มีข้อจำกัดด้านภูมิประเทศคุณสามารถเลือกทิศทางการเดินทางได้เมื่อเปรียบเทียบกับการเคลื่อนที่อิสระเวลาเดินทางระหว่างตารางจะเท่ากันโดยไม่มีข้อจำกัดด้านภูมิประเทศอย่างไรก็ตามเราต้องยอมรับว่าการออก แบบแผนที่ยังคงอยู่ระหว่างการปรับปรุงหากคุณมีข้อเสนอแนะใดๆโปรดแจ้งให้เราทราบในช่องแสดงความคิดเห็นผมเชื่อว่าคุณคงสังเกตเห็นแล้วว่าการตั้งชื่อจังหวัดก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจในการสร้างเกมแนวไซไฟเช่นการเป็นเรื่องปกติที่จะตั้งชื่อกาแล็กซี่ทั้งหมดตามชื่อดวงดาวแล้วใช้กาแล็กซี่ทั้งหมดเป็นโหนดสำหรับเส้นทางระหว่างดวงดาวสำหรับอารยธรรมที่มีตารางหกเหลี่ยมการเกิดใหม่นั้นเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป ดังนั้นเราจึงต้องพิจารณาตั้งชื่อภูมิภาคของดวงดาวแต่ละแห่งและตั้งชื่อตามประวัติศาสตร์เฉพาะตัวดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้กล่าวถึงการเกิดใหม่ของอารยธรรมเลยในฐานะเกมอุปรากรอวกาศประวัติศาสตร์ของอารยธรรมระหว่างดวงดาวหลายแห่งมีความสำคัญต่อเกมมาก โชคดีที่เพื่อนร่วมงานของผมมีภาษาด้วยประสบการณ์การวิจัยในฐานะกึ่งมืออาชีพการตั้งชื่อภูมิภาคของดวงดาวส่วนใหญ่โดยใช้ภาษาที่แต่งขึ้นเองเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับเรื่องราวโดยละเอียดเบื้องหลังฉากของเกมเราจะมาพูดคุยกันในบันทึกการพัฒนาครั้งต่อไปการที่ Civilization Reborn มีแผนที่ที่ค่อนข้างตายตัวหมายความว่าการเล่นซ้ำๆจะสูญเสียความสนุกในการสำรวจไปหรือไม่นี่เป็นหนึ่งในประสบการณ์หลักของเกม สี่ เอ็กซ์ ในบันทึกการพัฒนาฉบับที่ แปด ต่อไปนี้ผมจะแนะนำการออกแบบที่เกี่ยวข้องกับการสำรวจเช่นเหตุการณ์สุ่มที่หลากหลายอย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้หมายความว่าความสุขของ สวัสดีทุกคนบันทึกการพัฒนานี้จะสาธิตการเล่นเกมและกลไกของอีเวนต์ในช่วงแรกของเกมอย่างแรกเลยคุณจะเห็น interface หลักของเราสิ่งที่คุณกำลังเห็นอยู่นั้นคือป้อมปราการอวกาศซึ่งคุณจะเห็นในเกมเช่นกันอย่างที่คุณเห็นขณะนี้เรากำลังพัฒนาและทดสอบเวอร์ชัน demo และหวังว่าจะพร้อมใช้งานในเร็วๆนี้เอาละมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเมื่อเริ่มเกมผู้เล่นจะต้องเลือกตัวละครและฐานทัพก่อนตัวเลือกเหล่านี้จะมีผลอย่างมากต่อจังหวะการเล่นช่วงต้นเกมลักษณะเฉพาะของกลุ่มและฮีโร่ที่มีให้เลือกในเวอร์ชันปัจจุบันตัวเลือกเริ่มต้นเกมยังมีจำกัด เราจะขยายตัวเลือกการปรับแต่งเพิ่มเติมในการพัฒนาในอนาคตเพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมของผู้เล่นหลังจากเนื้อเรื่องแนะนำสั้นๆผู้เล่นจะต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งแรกในฐานะผู้บัญชาการในไม่ช้าภัยคุกคามจากสึนามิกำลังใกล้เข้ามาในฐานะผู้บัญชาการคุณจะยอมเสี่ยงรอจนถึงวินาทีสุดท้ายหรือตัดสินใจที่ยากลำบากเพื่อปกป้องประกายไฟแห่งมนุษยชาติในเกมเราเรียกการตัดสินใจสำคัญเหล่านี้ว่าเหตุการณ์ โอ อี ซี ซึ่งย่อมาจาก Ocean Crisis เหตุการณ์ โอ อี ซี แสดงถึงประเด็นขัดแย้งสำคัญที่ผู้เล่นต้องเผชิญในเกมตัวเลือกเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดส่งผลกระทบอย่างมากต่อการพัฒนาเนื้อเรื่องทัศนคติของผู้เล่นและความท้าทายและโอกาสที่พวกเขาต้องเผชิญการเลือกที่แตกต่างกันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันแต่ไม่มีการเลือกใดที่ถูกต้องที่สุดในอนาคตเราจะออกแบบ ยู ไอ และวิธีการโต้ตอบใหม่สำหรับเหตุการณ์เหล่านี้เพื่อให้แตกต่างจากเหตุการณ์ทั่วไปเอาล่ะหลังจากจบเนื้อเรื่องแนะนำแล้วผู้เล่นสามารถสำรวจจักรวาลได้อย่างอิสระด้วยอาของพวกเขาสำรวจจักรวาลที่ไม่รู้จักค้นหาดาวเคราะห์ที่อยู่อาศัยได้สร้างอาณานิคมและท้ายที่สุดสร้างอารยธรรมมนุษย์ขึ้นมาใหม่คุณจะบรรลุเป้าหมายทั้งหมดนี้ได้อย่างไรขึ้นอยู่กับคุณหน้าร้านค้า Steam ของเราเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว เพิ่มลงในรายการสิ่งที่อยากได้ของคุณทีมงานจะคอยแบ่งปันความคืบหน้าในการพัฒนาเพิ่มเติมต่อไป